เฮ้เธอ วันนี้ก็เอาอีกแล้ว นี่ข้างเธอทีเลยแล้วเธอที่เธอน่าพยายามจะหนี ไหนลองลองทำให้ดูหน่อยสิ อยากเห็นว่ามีกี่วิธีที่เธอยังไม่ได้ใช้ บอกฉันตอบฉันหน่อย นี่เธอยังไม่เข้าใจหรือว่าจริงๆเธอกำลังเนียนและแกล้งทำเป็นไม่รู้ บอกฉันตอบฉันก่อน แน่นอนว่าฉันรู้ดีว่าใจเธอมีแต่ฉัน so I need you can take me out of your mind หากเธอหลงทาง คืนนี้ให้ฉันพากลับได้นะแค่ใกล้ๆ ไม่ต้องลังเลอีกต่อไป ได้ไหมขอให้เชื่อใจเธอนะ เธอรู้ดี ถึงความจริงที่ชัดว่าเธอข้างฉันหนักแค่ไหนถามใจให้ดูอีกสักครั้งก่อน ให้ลองมองตาคนนี้ว่ามันจะมีไหมอะไรที่เธอพอจะต้านไว้ แค่พูดมา ยอมรับออกมาว่าเธอต้องการไม่ว่าอะไรฉันก็จะพร้อมจะส่งไปลองพูดมา ต่อให้เป็นฟ้าหรือว่าสวรรค์จะพาไปหา You will never escape from the sky.